นี่ก็เป็นกระรอกอีก ตัวหนึ่งนะครับเนาะ เป็นลูกกระรอกอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ตัวเล็กนะครับ ตัวนี้ น่าจะเล็กกว่าน้องเจ้าแต้มเนาะ ส่วนเมื่อวานเนี่ยเนาะ เมื่อวานเนี่ย ก็อีกตัวหนึ่งตัวใหญ่กว่านี้นะครับ ตัวนี้ คล้ายกันกับน้องเจ้าแต้มเลยนะครับเนาะ ก็น่ารักมากนะครับเนาะ แม่เขาอยู่ข้างบนนะครับ แม่เขาไม่ยอมลงมา กระรอก อ่า โซนทางนี้ก็จะ ไม่ค่อยคุ้นคนเท่าไหร่นะครับเนาะ ก็อาจจะมี กล้าๆกลัวๆเนาะ แล้วก็ตื่น ตื่นคนนะครับเนาะ น่ารักจริงๆนะครับ แม่เขาลงมาแล้วนะครับ ใช่แม่เขาหรือเปล่า ใช่หรือไม่ใช่เนาะ ดูๆแล้วไม่น่าจะใช่แม่เขา นะครับ ถ้ามาทำคลิปให้เขาเห็นบ่อยๆนะครับเนาะ เขาก็คุ้นเคยนะครับ แต่ถ้านานๆทีนะครับเนาะ มา มาให้เขาเห็นก็ อาจจะกล้าๆกลัวๆเนาะ กระรอกก็ยังไม่คุ้นคนนะครับ น่ารักจริงๆนะครับเนาะ เอา น่าจะอิ่มแล้วนะครับเนาะ ไปแล้ว นนไปแล้วครับนน โอ้ ไปแล้ว ตัวนั้นก็ไปโน่นแล้วนะครับเนาะหรือจะเป็นแม่เขาก็ไม่รู้นะครับเนาะตัวโน้นนะ ก็ตามหลังกันไปแหละ นั่นนะกระโดดข้ามไปแล้วนะครับเนาะ ไปโน่นแล้วเนาะ <laughs> น่ารักมากนะครับเนาะ ลองตามตามดูนะครับว่าเขาจะไปไหนนะครับเนาะ ไปไหนแล้วโอ้โน่นโน่นนะครับเนาะ โน่นนะครับเนาะ โอ้น่ารังเขาน่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับ นี่ไงนะ โน่นโน่นโน่นไปโน่นแล้วนะครับโน่นโน่นโน่น รังเขาต้องอยู่แถวๆนี้นะครับ ตัวเล็กน่ารักมากนะ ไปแล้วโน่นโน่น <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีนะครับ